ฉันรักธรรมชาติสวยสด แม่น้ำงามงอนและน้ำตกสดใส เที่ยวทะเลฉันแสนสุขใจ ภูเขาสูงก็ให้ภาพจับใจ งามตา ฉันรักธรรมชาติสวยสน แม่น้ำงามงอนและน้ำตกสดใส เที่ยวทะเลฉันแสนสุขใจ ภูเขาสูงก็ให้ภาพจับใจ งามตา
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติกันค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติก็จะประกอบไปด้วย ป่าไม้ ภูเขา แหล่งน้ำต่างๆ เช่นทะเล น้ำตก แล้วก็จะมีต้นไม้ มีดิน มีทรายนะคะ มีอากาศต่างๆ มีสัตว์ต่างๆนะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ดิน หิน ทราย สัตว์ต่างๆนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติกันทั้งนั้นนะคะ เด็กๆ และที่สำคัญทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ ก็ยังมีความจำเป็น มีประโยชน์ต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมากนะคะ เด็กๆ เช่น น้ำทำให้เรามีน้ำดื่มน้ำใช้ พืชสมุนไพรต่างๆ สามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้ ป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่น ทะเล น้ำตก ต้นไม้ช่วยให้ร่มเงา ให้อากาศที่สดชื่นบริสุทธิ์นะคะ เด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติไปแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมา สัปดาห์นี้จะเป็นหน่วยที่หกนะคะ เรื่องคุณหนูเรียนรู้ธรรมชาติค่ะเด็กๆใบงานฉบับนี้เขาจะให้เด็กๆทำอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันสิ เขาบอกเด็กๆว่าจงวาดภาพป่าไม้ของหนู และบอกทรัพยากรธรรมชาติที่หนูรู้จัก เช่น น้ำ อากาศ ดิน หิน ทราย ต้นไม้ สัตว์ป่า และแหล่งน้ำ ที่เด็กๆเห็นด้านล่างนี้จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาจะให้เด็กๆวาดภาพลงไปนะคะ ต่อไปเด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมานะคะ เราจะวาดรูปกันแล้วอ่ะทรัพยากรธรรมชาติเมื่อกี้ที่เราเรียนรู้ไปนั้นมีอะไรนะ ภูเขาใช่ไหมคะ เรามาวาดภูเขากันดีกว่าเด็กๆให้เด็กๆโค้งกว้างๆเลย โค้งหนึ่งปล่อยดินสอ ต่อไปมาทำภูเขาลูกที่สอง โค้งกว้างๆเลยค่ะเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆจะได้ภูเขาสองลูกเลย อ่ะคราวนี้เรามาขีดเส้นด้านล่างกันสิ ขีดเส้นตรงไปเลยนะคะ ให้มันไปจรดกันเลยเด็กๆอ่าเสร็จแล้วปล่อยดินสอค่ะ ต่อไปเราจะมาเติมพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งกันดีไหมคะเด็กๆเรามาเติมพระอาทิตย์ด้านบน โค้ง เสร็จแล้วปล่อยดินสอนะคะ เราจะทำเส้นตรงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเสร็จแล้วคุณครูได้พระอาทิตย์แล้วนะคะ ต่อไปครูเมย์จะเติมก้อนเมฆดีกว่าเด็กๆอ่ะตรงนี้เนาะโค้งหนึ่งโค้งสองโค้งสามโค้งสี่โค้งห้าอ่ะโค้งไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะได้ก้อนเมฆแล้วนะคะ อ่ะเราฝั่งนี้ดีกว่าจะได้สมบูรณ์เนาะ โค้งเหมือนเดิมค่ะโค้งตามเด็กๆชอบเลยโค้งไปเรื่อยๆแล้วให้มาจรดกัน เด็กๆก็จะได้ก้อนเมฆนะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำตกกันนะคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆเริ่มจากตรงนี้นะ เฉียงมาเรื่อยๆค่ะเด็กๆเฉียงลงมาอ่ะคุณเมย์ได้ถึงเส้นแล้วต่อไปเส้นที่สองเราจะเริ่มตรงนี้ เฉียงไปทางนู้นนะคะ อ่าคราวนี้คุณเมย์ได้แม่น้ำแล้วได้น้ำตกแล้วต่อไปคุณเมย์จะเติมก้อนหินนะคะ เด็กๆได้อยากได้กี่ก้อนเด็กๆเติมลงไปตามความชอบของเด็กๆเลย อ่ะฝั่งนี้คุณเมย์อยากได้สามก้อน เอาคุณเมย์เอาฝั่งนี้ด้วยดีกว่านะคะ อ่ะโค้งไปเรื่อยๆ แค่ใช้เส้นโค้งเองนะคะเด็กๆเด็กๆก็จะได้ก้อนหินนะ ต่อไปครูเมย์อยากจะได้กอหญ้าอยากได้ต้นหญ้าด้วยค่ะเด็กๆ เรามาเติมต้นหญ้ากันดีกว่า อ่าถ้าอยากให้สวยเราก็ต้องเติมดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ เติมดอกไม้ด้วยนะเด็กๆนะ ฝั่งนึงยังไม่มีต้นหญ้าเลยเด็กๆเติมต้นหญ้าให้เขาหน่อย เติมดอกไม้ด้วยนะคะ มีภูเขาแล้ว มีก้อนหินแล้ว มีต้นหญ้า มีดอกไม้แล้ว เรายังขาดอะไรนะเด็กๆ ครูเมย์ยังขาดต้นไม้อยู่แน่เลยอ่ะครูเมย์ขอเติมต้นไม้ก่อนนะคะ เด็กก็วาดต้นไม้นะ เมย์อยากได้อีกสักหนึ่งต้นเด็กๆ อ่า ไหนเรามาดูภาพเราสิทรัพยากรธรรมชาติเราขาดอะไรไปอีก อ๋อ เรายังไม่มีสัตว์เด็กๆ เรามาเติมปลากันดีกว่านะคะ เด็กๆ ปลาก็ต้องอาศัยอยู่ที่น้ำ เรามาวาดปลากัน เติมตาให้เขาด้วยนะคะ มีฟองอากาศด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากได้กี่ตัวเด็กๆสามารถวาดได้ตามความต้องการของตัวเองเลยนะคะ คุณเมย์อยากได้สามตัวคุณเมย์จะวาดปลาสามตัวนะคะเมื่อกี้คุณเมย์ได้ปลาแล้วต่อไปคุณเมย์อยากจะได้นกเพิ่มด้วยนะคะเด็กๆอ่ะเรามาเติมนกกันดีกว่า คุณเมย์เอานกหนึ่งตัว สองตัว ฝั่งนู้นยังไม่มีนกเลยเดี๋ยวคุณครูไปเติมนกฝั่งนู้นก่อนนะคะ อ่าฝั่งนี้ครูเมย์ก็จะเอาสองตัวนะเด็กๆอ่าพอเสร็จแล้วเด็กๆมาเช็คดูซิทรัพยากรธรรมชาติของเราครบไหม อ่ามีภูเขา มีสัตว์ สัตว์ก็จะมีนก มีปลา เด็กๆสามารถวาดเพิ่มมากกว่าสองชนิดนี้ได้นะคะ เด็กๆชอบสัตว์อะไรเด็กๆสามารถวาดลงได้เลย อ่ามีอะไรอีกนะ มีหิน มีต้นหญ้า มีดิน มีแม่น้ำ มีต้นไม้แล้วทรัพยากรธรรมชาติของครูเมย์ก็ครบแล้ว แต่ถ้าเด็กๆอยากวาดเพิ่มเติม หรืออยากวาดนอกเหนือจากนี้ ก็เด็กๆสามารถใช้จินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ และที่สำคัญเมื่อวาดเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ สำหรับครูเมย์ก็มีเรื่องจะฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ต่อไปเด็กๆไปพบกับคุณครูมายุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เช่น แม่น้ำ มอแอแม่ไม่เอกแม่ นออำนำไม่โทน้ำ แม่น้ำ อากาศ ออาอากออาสอกาศ อากาศ สัตว์ สอไม่หันอากาศ ตวกาลันสัตว์ ต้นไม้ ตอนอตนไม่โทต้น มอไอไม้ไม่โทไม้ ต้นไม้ ดิน ดออีนอดิน ป่าไม้ ปออาปาไม่เอกป่า มอไอไม้ไม่โทไม้ ป่าไม้ ทราย ทอรออายอทราย หิน หออีนอเด็กๆสามารถเลือกคำที่ครูสอนนี้ไปเติมในใบงานข้อหนึ่งถึงข้อหกได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเก๋ก็มีคำศัพท์ง่ายๆนะคะ มาฝากเด็กๆอยู่สี่คำนะคะ มาเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างคำที่หนึ่งนะคะเด็กๆดูบนกระดานพร้อมครูเก๋นะคะ แล้วเด็กช่วยกันอ่านตามครูเก๋นะคะคำแรกนะคะ animal เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ A N I M A L animal แปลว่าสัตว์นะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ tree T R double E tree แปลว่าต้นไม้ค่ะ ต่อไปคำต่อไปนะคะคำที่สาม river R I V E R river แปลว่าแม่น้ำนะคะคำสุดท้ายนะคะคำที่สี่นะคะ stone S T O N E stone แปลว่าก้อนหินนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเก๋ก็มีสี่คำมาฝากเด็กๆนะคะเด็กๆสามารถเลือกสี่คำนี้นะคะเติมลงในใบงานของเด็กๆนะคะในใบงานของเด็กด้านที่สองนะคะหลังจาก หน้าแรกนะคะเด็กๆก็เติมคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะอย่างเช่นคำที่หนึ่งรูปอะไรคะ รูปต้นไม้เด็กๆก็เติมคำว่า tree ลงไปนะคะเด็กเวลาเขียนเด็กต้องเขียนให้ตรงเส้นนะคะไม่ออกนอกเส้นนะคะเด็กต้องเขียนให้สวยงามด้วยนะคะเมื่อเด็กเขียนเสร็จแล้วเด็กอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืม สะกดแล้วก็อ่านด้วยนะคะเด็กๆจะได้จำได้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์ที่แล้วเราทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องสนุกกับฟองสบู่เด็กๆทดลองกันหรือยังคะ และผลที่ได้เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะคุณครูเก๋จะพาเด็กๆสรุปผลการทดลองนะคะ เกิดจากการเป่าลมผ่านหลอดนะคะไปสัมผัสกับน้ำยาล้างจานนะคะจึงทำให้เกิดฟองสบู่ขึ้นมานะคะแล้ววันนี้นะคะคุณครูเก๋นะคะก็จะพาเด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง ไหลแรงไหลค่อยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องไหลแรงไหลค่อยนะคะ ขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ ปากกาเมจิก สีแดงสีดำหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ กรวยนะคะ สีผสมอาหารนะคะ จะเป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรก็ได้นะคะที่เรามี กรรไกรนะคะ สกอตเทปใสนะคะหรือจะเอาสกอตเทปที่มีสีก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ หลอดดูดนะคะ ที่ดูด หรือเราไม่มีหลอดดูดแล้วก็เอาช้อนตวงก็ได้นะคะ สุดท้ายก็น้ำเปล่านะคะ
ค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทดลองนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือเตรียมขวดพลาสติก ขึ้นมานะคะแล้วก็เอาปากกาเมจิกขึ้นมาด้วยนะคะ เมื่อเด็กเตรียมทั้งสองอันแล้วเด็กก็เอาเมจิกนะคะเจาะ จุดไว้ที่รูบนแล้วก็รูล่างนะคะทั้งสองรูนี้จะต้องตรงกันนะคะ ค่ะขั้นตอนที่สามนะคะเราก็จะนำตะปูนะคะมาเจาะรูบนและรูล่างนะคะในการเจาะนะคะก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยเจาะรูให้เด็กๆด้วยนะคะ ค่ะทีนี้เราเจาะรูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเทปใสนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะมาติด ไว้ที่รูที่เราเจาะนะคะทั้งรูบนแล้วก็รูล่างนะคะ ค่ะ เราก็จะนำน้ำเปล่านะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผสมกับสีผสมอาหารนะคะวันนี้นะคะคุณครูใช้ ใช้สีผสมอาหารสีฟ้านะคะ และคุณครูก็ใช้หลอดหยดนะคะ ประมาณห้าหยดนะคะแต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่มีนะคะเด็กๆสามารถใช้ช้อนที่บ้านนะคะมาตวงแทนได้นะคะเด็กๆอาจจะใช้หนึ่งถึงสองช้อนก็ได้ค่ะถ้าเด็กๆอยากได้สีเข้มมากเด็กๆก็ใส่มากนะคะ เด็กสังเกตดูน้ำกับสีผสมอาหารนะคะเมื่อใส่ลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ทีนี้ คุณครูเมย์ก็จะเอา ขวดน้ำเนี่ยนะคะเขย่ากับสีผสมอาหารให้เข้ากันนะคะให้เด็กลองสังเกตดูจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะเด็กๆอย่าลืมสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองดูนะคะที่รูบนแล้วก็รูล่างนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจากการทดลองนี้เด็กๆสังเกตได้ว่าอากาศเข้าไปแทนที่น้ำในเวลาเดียวกันจึงทำให้รูล่าง มีน้ำที่ไหลแรงกว่ารูบนนะคะค่ะเมื่อเด็กๆบันทึก เมื่อเด็กๆสรุปผลการทดลองเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมบันทึกผลการทดลองแล้วก็วาดภาพนะคะลงในแบบเสริมประสบการณ์นะคะ ก็จะมีหน้าที่สี่นะคะให้เด็กๆบันทึกผลการทดลองเรื่องสนุกกับฟองสบู่นะคะเด็กๆอย่าลืมบันทึกลงไปด้วยพร้อมกับวาดภาพ ส่วนหน้าที่แปดนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมบันทึกแล้วก็สรุปผลการทดลองเกี่ยวกับเรื่องไหลแรงไหลค่อยที่เราทำในวันนี้นะคะ
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะ แพร่กระจายระบาดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เด็กๆต้อง save ตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องออกนอกบ้าน สวมหน้ากากอนามัย และที่สำคัญนะคะ เด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะ คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ ก็พยายามผลิตสื่อนะคะ ตั้งใจทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้กับเด็กๆ ก็ต้องขอกำลังใจจากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย